เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยเรื่องของการจ่ายเงินคนละครึ่ง พลัส ว่าจะเริ่มดำเนินการโดยจะเสนอเข้าครม.ในวันที่เจ็ดตุลาคมนี้เลยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรียกว่าจะดำเนินการเอ่อ เรื่องของการผลักดันโครงการนี้ให้ถึงมือประชาชนภายในเดือนนี้โดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นเนี่ยมีทั้งหมดประมาณยี่สิบล้านคนหลังจากที่เข้าครม.วันที่เจ็ดตุลาแล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังในวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบหกตุลาคมแล้วก็จะจ่ายเงินได้จริงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมโดยใครลงก่อนก็จะได้สิทธิ์ก่อนทั้งนี้ในส่วนของโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี้ยจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดประมาณยี่สิบ ล้านคนโดยสิบเอ็ดล้านคนจะเป็นผู้ที่อยู่ในระบบภาษีซึ่งจะได้เงินโอนจากทางรัฐบาลเนี่ย สองพันสี่ร้อย บาทแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าเพิ่มเข้าไปอีก สองพัน บาทโดยเป็นอัตราส่วนการใช้จ่ายเรียกว่ารัฐออกให้หกสิบเราออกสี่สิบแล้วก็ใช้จ่ายไม่เกินวันละสองร้อยบาท เอ่อเป็นระยะเวลาสองเดือนก็คือตั้งแต่เนี่ยละวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาคมไปจนถึงนู่นน่ะก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมขณะที่กลุ่มที่สองอีกเก้าล้านคนก็คือคนที่อยู่นอกระบบภาษีตรงนี้ก็จะได้ไปเดือนละ สองพัน บาทแล้วก็ตัวเองก็สมทบอีก สองพัน บาทแล้วก็ใช้จ่ายเหมือนกันก็คือไม่เกินวันละสองร้อยบาท เอกนิติก็ยังบอกอีกว่านี่แค่เป็นโครงการตัวอย่างของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้หลังจากนี้เนี่ยกระทรวงการคลังก็จะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชนิดว่ารายสัปดาห์เลยกระตุ้นกันให้เรียกว่าหมุนเวียนกันจนไปถึง ช่วงปีมงปีใหม่กันเลยทีเดียวนี่คือความเรียกว่ากระตือรือร้นของรัฐบาลชุดนี้ภายใต้การกำกับดูแลของนายอนุทินชาญวีรกูลและก็มีรัฐมนตรีคลังอย่างเอกนิติ